หลายแท้ มาเบิดประเทศโนนสังเลยตัวนี้ ผู้ใดเฝ้าเฮียนผู้เจ้าเนี่ย ฮะ ปล่อยเฮียนถิ่มเลย สุดยอดเลย กำลังใจ ขอบคุณแฟน
ๆ ปล่อยเฮียนถิ่มหลวงพ่อปล่อยอยู่ว่าไง แต่ว่าปล่อยลูกถิ่มนี่ติ ผู้ใดปล่อยหลงกับลูกนะครับ ลูกชายตัวน้อยๆ อยู่กองอำนวยการนะครับ ตอนนี้ไห้อยู่ 2 ชั่วโมงแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวนี้น่ะลูกนำหาแม่ นำหาพ่อ
แม่จะได้ไปบ้าถิ่มพ่อลูกบ่เนี่ย
ไปเอาเด้อลูกชายนะครับ ตัวน้อยๆ อยู่ข้างกรรมการ โอ้ย แล้ว
เสื่องกันแล้วจะได้บ่รับผิดชอบบ่เนี่ย
เอาไปเด้อ อีหลีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่ที่กองอำนวยการ ตอนนี้ผู้นำมาแจ้งหลายครั้งแล้ว ไห้หาพ่อหาแม่อยู่ว่าซั่น ตอนนี้ ไปหับเอาเด้อ ส่วนสิเฮ็ดใหญ่ได้เด้
แต่ว่าพ่อไอเดียมากกว่าสิไปเลี้ยงเอาดอก
ลูกชายเดี๋ยวนี้
อีหลีเด้ บ่ได้บอกเลยนี่
อย่าได้แต่ลูกชาย
สิไปเลี้ยงไปนำวงนี่ล่ะ
อ่ะ มาพักกันนั่งด้วย มานี่ มาจะได้เชิญชวนพี่น้องร่วมเฮ็ดบุญมานะ ไปไหนไปด้วยกัน ไปทุกที่ ตรงนี้กองบุญ
งานนี้ของงามเราเลย เอานะครับ ร้องเพลงเพื่อการกุศล เอาติ๊บมาพอดีใส่กับครูบ่ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะ
มา
เอา นี่เอาทำบุญนะ มา ถ่ายรูปซื้อว่าที่ยากไง
เชิญเชิญพี่น้องนะครับ เงินทุกบาทมอบเข้าวัดเรานะครับ ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิให้พระเอกย่างตีหน้ากระดานเด้อ ขออนุญาตย่างขวมย่างกายสำหรับลูกหลาน สำหรับอีพ่อแม่ผู้ที่นั่งที่นอนอยู่เด้อนะครับ ขออนุญาตย่างพาแทรกไปหาพี่หาน้อง เพื่อเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญด้วยกัน โดยมอบผลงานเพลงนี้ให้นะครับ กับงานเพลงการกุศลครับ
เอาย่างไปนะซ่า เรียงหน้ากระดานไปพระเอกเฮา รอบนี้ร้องเพลงเพื่อการกุศลนะครับ หาเงินเข้าวัดช่วยกัน เอาพระเอกแซ่บเอาลงไป เอาเงินใส่กระคูเลยพี่น้องครับ เงินทุกบาทเข้าวัดบ้านเฮาเลยครับเด้อ โอ้ย เมื่อยหลาย มาจากกรุงเทพฯ ไปรายการโดดเพลงชิงทุนช่องวัน มาฮอด บินจากขอนแก่นมาฮอดขึ้นเวทีพอดี คนโสดหน้าตาดีบ่มีคู่ ชูมือแล้วส่งเสียงครับ จบแบบเท่ๆ อย่าบอกคนเมความหักสอง ยินดีนำน้องกับเขา คือเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆ ไปแบบลุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้ม หัวใจส่ำใด ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอ้าย มื้อเจ้าผูกแขนป้อน ได้ยืนน้ำตาพัง ตอนเขาเอิ้นขวัญ อ้ายยืนไห้กลั้น กอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนเมา เบิ่งเขากอดนาง ขอบคุณสำหรับ 5 ล้านกว่าวิวครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย หัวใจเสียหลัก หัวสั่นสมุนดอก แอบทักจนมอง เมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกับสาว พลาบ่บุญฮักบ่จอดบ่เป็นทาง เทศานว่าถือฟ้าผ่า ลงเอิกข้างซ้าย อาจจนพังหมด น้ำตาอุ่นไหลหาใจมันปวดเจ้าเจ้า ฮู้โตว่าอ้ายแพ้เขา คนใหม่ของเจ้าเข้ามา ขอบคุณเด้อลา ที่ยังอุตส่าห์แจกเศร้าบอกบุญ ขอบใจที่มันเสียสูญ มาห่วงงานเจ้า เอิ้นเขาเฮือนหอ ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอ้าย เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนไข่ ได้ยืนฮ้องไห้น้ำตาพัง ตอนเขาเอิ้นขวัญ อ้ายยืนไห้กลั้น กอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนเมา เบิ่งเขากอดนาง พิเศษสุดสำหรับคนบ่มีคู่ก็แล้วกันครับ คนโสดไม่มีคู่ชูมือเลยจ้า ยืนหนึ่งแม่นเข เขายืนเมาไม่ได้ครับ เพลงนี้ม่วงคู่กับพี่เพชรสารัตน์ครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา เอ้า ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอ้าย มือเจ้าผูกแขนปอง ได้ยืนน้ำตาพัง ตอนเขาเอิ้นขวัญ อ้ายยืนให้กัน ขอบคุณเราเขา ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนเมาเบิ่งเขากอดนาง ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนเมา เบิ่งเขากอดนาง เสียง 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 ขอบคุณเอฟซีสาวน้อยผู้ติดตามทางโซเชียล ทางยูทูบ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด่วนนะครับ รถฮอนด้าแจ๊สนะครับ หมายเลขทะเบียน กไก่ ค ควาย 108 รถของท่านโดนชนนะครับ ให้ไปที่รถด่วนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ 108 นะครับ หนองบัวลำภูครับ ขอบคุณครับ
ขึ้นหลายแต่ประกาศ สรุปบ่มีหมอลำ หมู่เจ้าเอาหยังมาประกาศ
เขาเจ้าก็ว่ามาตุ้มกันอยู่นี่เนาะ
ฮะ
มื้อนี้เขาเจ้ามาตุ้มกัน
มื้อแรกก็ตั้งเวทีไปนะเวทีหนึ่ง เวทีไปประกาศอย่างเดียว
เฮ้ย เคยพ้อแล้ว